วันนี้เป็นวันพระนะ แล้วก็เป็นวันพระที่ไม่ธรรมดาด้วยนะ เพราะว่าเป็นวันสำคัญนะ ในทางพุทธศาสนา เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรง เพราะว่า เป็นวันคล้ายนะ หรือตรงกับ วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เรียกง่ายๆว่าวันวิสาขบูชา เป็นวันที่เราควรจะ ทำอะไรพิเศษ ให้กับตัวเอง แล้วก็ส่วนรวม สิ่งพิเศษที่ว่านี้เราเรียกง่ายๆว่าทำบุญ ปกติ ถึงแม้ไม่ใช่วันพระเราก็ควรจะทำบุญกันอยู่แล้ว แต่เมื่อ วันพระมาถึงแล้วก็เป็นวันสำคัญซะด้วย เราก็ควรจะ ทำบุญที่พิเศษกว่า วันก่อนๆ ทำบุญที่ว่านี้เนี่ย จะหมายถึงการ ใส่บาตร ถวายสังฆทาน หรือมาวัดเพื่อฟังธรรม ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องดีนะเพราะอย่างน้อยก็ เป็นการเติม ความ สดชื่นผ่องใสเบิกบานให้กับจิตใจ หรืออย่างน้อยๆก็เป็นการเว้นวรรค ชีวิตที่เคยทำเป็นปกติ ซึ่งบางครั้งก็อาจทำให้เครียดทำให้วิตกกังวล เราเว้นวรรค ชั่วคราวเพื่อมา ทำความดีสร้างกุศลหรือมาวัด นะฟังธรรม โดยเฉพาะช่วงนี้นะ สถานการณ์โควิดก็ดีขึ้นแม้ว่าจะยัง ไม่ปลอดภัยเสียทีเดียว แต่ก็ดีกว่าปีก่อนนะที่เรา มาวัดไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้เรามาวัดได้ แล้วก็เราสามารถที่จะทำบุญอะไรที่พิเศษ ให้กับตัวเองในวันนี้ มีบุญอย่างหนึ่งนะที่เรา น่าจะสนใจทำกันให้มากขึ้นนะ นั่นคือ การปลูกต้นไม้ เพราะอะไรนะเพราะว่าต้นไม้เนี่ย มีความสำคัญนะกับพระพุทธเจ้า และดังนั้นจึงมีความสำคัญต่อพุทธศาสนา แล้วก็มีความหมายต่อเราทุกคนซึ่งเป็นชาวพุทธ ต้นไม้สำคัญอย่างไรนะกับพระพุทธเจ้านะก็อย่างที่เราทราบดีนะ พระองค์ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็ใต้ต้นไม้ ต้นไม้ไม่ใช่เป็นแค่ส่วนประกอบหรือเป็นฉากหลัง นะ ของพระพุทธเจ้านะแต่ว่าเป็นส่วนสำคัญด้วย เพราะว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย เกิดขึ้นได้นี่เพราะพระองค์เนี่ย ตั้งใจนะ เลือกเอาสถานที่ที่ มีธรรมชาติ ร่มรื่น ท่านใช้คำว่ารมณีนะ ท่านเห็น ริมแม่น้ำเนรัญชราเนี่ย มีความสงบร่มรื่น เป็นรมณี อย่างที่พระองค์ตรัสว่าเนี่ย สถานที่นี้เป็นถิ่นรมณีจริงหนอ มีไพศาลร่มรื่นน่าชื่นบาน นะ มีแม่น้ำไหลผ่าน น้ำเย็นชื่นใจ ตรงนี้แหละนะ เป็นที่ที่เหมาะกับการบำเพ็ญ ความเพียรสำหรับกุลบุตร และพระองค์ก็เลยตัดสินใจว่าจะ ใช้ตรงนี้แหละนะเป็นที่ทำความเพียร จนกระทั่งได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นการบรรลุ ถึงความพ้นทุกข์ ใต้ต้นไม้ ในร่มไม้ นะ ต้นไม้นั้นตอนหลังเราก็ ตั้งชื่อว่าต้นโพ ที่จริงชื่อเดิมเนี่ยชื่ออัสสัตถะนะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นต้นไม้ที่พระเจ้าตรัสรู้ จึงเรียกว่าต้นโพโพที่แปลว่าตรัสรู้ และไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์นี้เท่านั้นนะที่ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ พระพุทธเจ้าก่อนหน้านั้น27พระองค์ก็ล้วนตรัสรู้ใต้ต้นไม้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ไม่ได้ตรัสรู้ในถ้ำ หรือว่าตรัสรู้ ริมชายหาดนะแต่ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ทุกพระองค์เลย แล้วต้นไม้ก็หลากหลาย นะ มะม่วงก็มี มะเดื่อก็มี มะพร้าวก็ใช่ นะ ต้นสนต้นสะเดา ก็มี รวมทั้งต้นไทรต้นตีนเป็ด และต้นกากระทิง เป็นต้นนะ ก็ไม่ได้เป็นต้นไม้ที่ วิเศษอะไรนะ แต่ว่าก็มีความหมาย ตรงที่ให้ความร่มรื่น เกื้อกูลต่อการบำเพ็ญธรรม จนพระองค์ได้ตรัสรู้ แม้กระทั่งพระเจ้าองค์ต่อไปเนี่ยคือพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ก็มีการพยากรณ์ว่าจะทรงตรัสรู้ใต้ต้นกากระทิงเนี่ย ต้นนาคะเนี่ย ในเวลาเราระลึกถึงบุญคุณของพระเจ้า ก็ขอให้เราลึกถึงบุญคุณของต้นไม้ด้วย นะเพราะว่าต้นไม้นี่มีส่วน ต่อการตรัสรู้ของพระเจ้า อันเป็นที่มาของพุทธศาสนา สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยถึงกับกล่าวว่าถิ่นรมณีเนี่ย เป็นจุดตั้งต้นของพุทธศาสนา และไม่ใช่แค่จุดตั้งต้นนะเพราะว่าหลังจากที่พระเจ้าตรัสรู้ มีพระสงฆ์สาวกมาบวชเป็นจำนวนมากมีพระอรหันต์ นับไม่ถ้วน การสร้างวัดสร้างวาเพื่อ เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม จนนำไปสู่ความพ้นทุกข์ก็ล้วนแต่ มุ่งให้เกิดเป็นที่ที่รมณีเรียกว่าถิ่นรมณี วัดสมัยก่อนในสมัยพุทธกาลก็เป็นถิ่นรมณีทั้งนั้น เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยรู้จักคำว่ารมณีนะ เรารู้จักแต่คำว่าเริงรม นะ เราไม่ค่อยรู้จักคำว่ารมณีรมณีก็แปลว่า ถ้าพูดเป็นรูปธรรมคือน้ำอุดมร่มรื่นในพฤกษา มีจุดเด่นก็คือมีต้นไม้ที่ ร่มรื่นนะ ให้ร่มเงา ให้ความสงบ ให้เวลาพวกเรา มาทำบุญ เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าก็อย่าลืมระลึกถึงบุญคุณของต้นไม้ ที่มีต่อพุทธศาสนา เวลาทำบุญเนี่ยอย่างเช่นในวันมาฆวิสาขะอาสาฬหะ ก็อย่านึกถึงแต่เพียง ธูปเทียน ให้นึกถึงต้นไม้ด้วย นะ เพราะว่าการ บูชาคุณเนี่ย ถ้าเรานำต้นไม้ มาเป็นเครื่องบูชาคุณของพระเจ้า ก็ถือว่าเหมาะสม แล้วควรทำด้วยนะเพราะว่า ต้นไม้นี่ ถ้าเรา นำมาเวียนเทียนแล้วเอาไปปลูก มันก็จะเกิดผลงอกเงยตามมา ตราบเท่าที่ต้นไม้นะ ยัง มีชีวิตอยู่ ไม่เหมือนธูปเทียน นะพอเราเวียนเทียนเสร็จ นะมันก็กลายเป็นขยะไปซะแล้ว ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมานอกจากเป็นขยะที่เราต้องจัดการ แต่ต้นไม้นี่ เอาไปปลูกแล้วนี่ ก็จะนำสิ่งดีๆมาให้มากมายเช่น อากาศบริสุทธิ์ ดึงฝนให้ตกลงมาจากฟากฟ้า ถึงแม้ว่าต้นไม้ที่เราจะปลูกนี่ มันก็ต้องอาศัย ความตั้งใจในการดูแล ให้เรารู้ว่าต้นไม้เนี่ยเป็นต้นบุญนะ อยากจะทำบุญเนี่ยก็ให้เราลึกถึงต้นบุญด้วย เป็นต้นบุญในแง่ที่ว่า ต้นไม้เนี่ย จะเติบโต งอกงามได้เนี่ยก็เพราะเรา ดูแลเอาใจใส่ ความดูแลใจใส่นี่ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งนะ บุญนี่คือการทำความดีถ้าเราทำด้วยความทำแล้วก็ตามอย่างเอาใจใส่ นะ มีความเพียรนั่นก็คือบุญ ต้นไม้จะงอกงามได้ก็เพราะ มีบุญเป็นเหตุ บุญของเรา แล้วก็ส่งผลงอกเงยเป็นบุญด้วยคือ ให้ความร่มรื่น แก่สรรพชีวิต ให้ อาหาร กับสัตว์ต่างๆมากมาย และเป็นที่พักพิง ของสัตว์นานาชนิด ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกับสรรพสัตว์นี่เราเรียกว่าบุญเหมือนกันนะ ต้นไม้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าเป็นต้นบุญ คือเกิดจากบุญ ได้แก่ความเพียรพยายามของเรา และก่อให้เกิดบุญคือประโยชน์แก่สรรพสัตว์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เองนะว่าผู้ใดสร้างสวนปลูกป่า บุญของผู้นั้นย่อมเจริญทั้งวันและทั้งคืน เพราะนั้นเนื่องในวันวิสาขะเนี่ย ก็ให้เรานึกถึงต้นไม้ อย่างที่ผ่านมา หลายวันก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนนะหลายแห่ง ปลูกต้นไม้ปลูกป่า เพราะว่า เป็นการบูชาคุณของพระเจ้า บูชาคุณด้วยการ ขยายถิ่นรมณีให้กว้าง นะเพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นการทำด้วยความสำนึกในบุญคุณของต้นไม้ นี่ก็ทำกันไปหลายแห่งหลายที่แล้ว วันนี้ก็ยังไม่สายนะที่เราจะทำ หรือหลังจากนี้ก็ได้ โดยเพราะวันนี้เนี่ยเราจะเวียนเทียนกันนะก็ลอง เวียนเทียนกันด้วย กล้าไม้ดู นะ เพื่อเป็นการ สำนึกในบุญคุณของ ต้นไม้ แล้วก็เป็นการย้ำเจตนาว่าเราจะ นำต้นไม้ไปปลูก เพื่อขยายถิ่นรมณี หรือเพื่อสร้างถิ่นรมณีให้ กระจายกว้างไกลออกไป เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะว่าถิ่นรมณีนี่ไม่ใช่เป็นแค่จุดตั้งต้นของพุทธศาสนานะ แต่เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงค้ำจุนพุทธศาสนาให้ยั่งยืนมาจนทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่เรามองข้ามไป พุทธศาสนายั่งยืนมาได้ไม่ใช่เพราะพุทธบริษัททั้งสี่ไม่ใช่เพราะมีวัดวาอารามมีโบสถ์วิหารอย่างเดียว แต่เพราะมีป่า มีธรรมชาติที่ร่มรื่น แม้แต่วัดนี่ก็ยังต้องตั้งในป่าเลยจึงเกิดวัดป่าจำนวนมากแม้กระทั่งทุกวันนี้ หรือถึงเป็นวัดในเมืองก็ควรจะปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่น แก่กายและความสงบเย็นแก่จิตใจ เพราะนั้นเนี่ย คืนนี้เย็นนี้เนี่ย พวกเราจะไปเวียนเทียนที่ไหนก็ตามหรือแม้กระทั่งที่นี่นะก็ ให้ นำต้นไม้ นะมาร่วมเวียนเทียนด้วย หรือจะเอาต้นไม้จากที่นี่ก็ได้นะ เอาไปเวียนเทียนแล้วก็เอาไปปลูกนะ เพื่อให้เกิดความร่มรื่นและขยายถิ่นรมณีให้กว้างออกไป และเพื่อให้ต้นบุญนั้นเนี่ยได้ เจริญงอกงามในที่ที่ของเราหรือที่สาธารณะก็ได้ จากนี้ไปก็เตรียมรับพร ยะถาวริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณีโชติระโสยะถา โย วิวาชันตุสัพพะโรโค นาสันตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี พายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิจัง อาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภาวตุสัพพมังคลัง หันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง หันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ วันตุเตภวตุสัพพมังคลัง หันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต